คลับชวนเล่น
คลับชวนเล่น แล้วเราก็อยู่กับเกมทายซิอะไรเอ่ย วันนี้นะคะมีน้อง Iris มาร่วมสนุกกับเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ไหนช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ ชื่อจริงนามสกุล
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง patcharanan jirachaiprasitti ชื่อเล่น Iris ค่ะ อายุ 10 ขวบค่ะ
อืม
อืม
น้อง Iris อยู่จังหวัดอะไรคะ
หนูอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
หนูอยู่โรงเรียน Anglo Singapore International School ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงคะสำเนียงสู้น้องแน่ค่ะพี่กัน
พี่พูดภาษาอังกฤษได้
อ่ะ
Yes no okay thank you sit down
โอ้โห เก่งมากปรบมือค่ะ
<laughs>
อยู่ชั้นอะไรล่ะคะ
หนูอยู่เกรด 5 ค่ะ
ชอบเรียนวิชาอะไรคะ
ชอบเรียนดนตรีค่ะ แล้วก็วิทยาศาสตร์ค่ะ เพราะว่ามันสนุกมากเลยค่ะ
อ่า
โอ้โหชอบเรียนวิทยาศาสตร์แสดงว่าเก่งในการคิดวิเคราะห์แน่ๆ
คิดวิเคราะห์ อ่า
และเรียนดนตรีชอบเรียนดนตรีนี่สามารถเล่นเครื่องดนตรีอะไรได้บ้างคะ
กีตาร์ เปียโน คีย์บอร์ด อูคูเลเล่ อะไรอย่างนี้ค่ะ
หู
โอ้โห
หลายเครื่องดนตรี
ฝึกมานานไหมคะ ตั้งแต่กี่ขวบเอ่ย
ฝึกค่ะ ฝึกตั้งแต่ 5 ขวบค่ะ ตอนเด็กๆเลยค่ะ
และนอกจากเรียนออนไลน์เนี่ยได้ทำกิจกรรมอะไรที่บ้านบ้างคะ
ก็ทำอาหารกับคุณพ่อค่ะ แต่ว่าบางทีก็เบื่อๆก็ร้องเพลงกับคุณพ่อด้วยค่ะ
อ๋อ
โอ้แสดงว่าชอบทำอาหารใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ชอบค่ะ
เราทำอะไรอร่อยอ่ะเราทำอะไรอร่อยบ้าง
ทำสปาเกตตี้ค่ะ
ที่
อื
อืม
ม
หรือไม่ก็
เดี๋ยวว่างๆพี่ไปกินที่บ้านนะได้ไหม
ข้าวหมูกระเทียมค่ะ ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
รู้สึกหิวรู้สึกหิวเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับน้อง Iris เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้อง Iris พร้อมที่จะเล่นเกมกับพวกพี่หรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เย
มาค่ะ
้
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่กันอธิบายกติกาเกมนี้ก่อนนะคะ
ก่อนจะไปรู้หมวดหมู่ว่าเราเล่นหมวดหมู่อะไรเรามารู้กติกากันก่อนกติกาเกมนี้นะครับง่ายๆเรามีให้5คำใบ้5คะแนนคำใบ้แรกจะถือว่าเป็นคะแนนฟรีแต่ถ้าเปิดคำใบ้ต่อไปก็จะเสียคะแนนลงทีละ1คะแนนถ้าตอบถูกได้คะแนนแต่ถ้าตอบผิด
ค่ะ แต่ถ้าตอบผิดไม่ได้คะแนน
ไม่ได้คะแนน
โอเคไหมคะน้อง Iris เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
และหมวดหมู่ในวันนี้ก็คือ
สัตว์นั่นเองค่ะ
ไม่ รีบตลอดเลยพี่แพนอ่ะหมวดหมู่ของสัตว์
ใช่แล้วค่ะ มาถ้าพร้อมแล้วเรามาเปิดคำใบ้แรกกันดีกว่าค่ะพี่กัน
คำใบ้ข้อแรก
เป็นสัตว์บก
เป็นสัตว์บก
สัตว์บกมีอะไรบ้าง
ช้างหมาแมวอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้พี่แพนว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะ สัตว์บกเนี่ยมีเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
เสือสิงโตยีราฟช้างหมาแมวเหมือนที่น้องบอกเลยกระต่ายกระรอก
เยอะ เยอะ
เยอะจริงๆค่ะ พี่แพนว่าเราน่าจะเปิดคำใบ้ที่สองนะคะ น้อง Iris อยากเปิดคำใบ้ที่สองหรือเปล่าเอ่ย
อยากค่ะ
คำใบ้ที่สองของเรานะคะก็คือ
ก็คือ
ล่าเนื้อเป็นอาหาร
ล่าเนื้อเป็นอาหาร
พี่แผนว่ามันน่าจะต้องเป็นสัตว์ที่แบบดุร้ายหรือเปล่า
อืม
ใช่ใช่
คะ
หนูว่าน่าจะเป็นสิงโตหรือไม่ก็เสือใช่ไหมคะที่มันล่าเนื้อเป็นอาหารนะคะ
อืม
มีอีกนะพี่ว่ามีอีกนะหรือว่าเป็นหมาป่าคะ
หมาป่า
ต้องดูคำใบ้อย่างอื่นก่อนค่ะมันยัง
ยังไม่แน่ใจใช่ไหม
มันยังกว้างไปอีกเหรอคะ
ยังไม่ค่อยแน่ใจ
ใช่พี่แพนก็ว่ามันกว้างไปอีกถ้าเราเปิดคำใบ้ที่3เราจะเหลือคะแนนทั้งหมด3คะแนนนะคะถ้าเราตอบถูกแต่ถ้าตอบผิดจะไม่ได้คะแนนเลยนะคิดดีๆนะคะน้องไอริส
<laughs>
มาค่ะเปิดคำใบ้ที่3กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
บ้านอยู่ทวีปแอฟริกา
โอ้โ
โอ้โห
อืมบ้านอยู่ทวีปแอฟริกา
ห
มีอะไรบ้าง
เมื่อกี้น้องไอริสบอกว่าอะไรนะคะมีเสือใช่ไหมมีสิงโ
สิงโต
มีสิงโตแต่ว่าเสือชีต้าคะ
ต เฮ้ย
อืม
เออ
เจาะจงลงมาอีกนะคะ
อ่า
โอ้
อืม
เฮ้ยอาจจะใช่เสือชีต้าก็ได้นะคะ
<laughs>
แล้วน้องไอริสมั่นใจหรือยังคะ
น่าจะเป็นเสือชีต้านะคะ
มั่นใจหรือเปล่า
เฮ้ย เอาอีกข้อหนึ่งไหมคะ
เฮ้ยมันแน่ใจหรือเปล่า
อยากได้อีกข้อหนึ่งไหม
หนูว่า ถ้าอยากให้อยากชัวร์ๆหนูว่าเอาอีกคำใบ้คำหนึ่ง
ใช่เพราะว่าถ้าเราตอบผิดเราจะไม่ได้คะแนนเลยนะคะเราเอาเพื่อความชัวร์เอาอีกหนึ่งคำใบ้ดีกว่าเนาะเอาไหม
เออ
โอเคค่ะ
อ่า
โอเคเรามาเปิดคำใบ้ที่4กันดีกว่าค่ะ
จะเหลือกี่คะแนนครับพี่แพน
จะเหลือทั้งหมด2คะแนนนะคะถ้าเราเปิดคำใบ้ที่ 4โอเคไหม
อ่า
ค่ะ
เพื่อความชัวร์ดีกว่าดีกว่าไม่ได้คะแนนเนาะ
ดีกว่าไม่ได้คะแนน
<laughs>
โอเคพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม
เสี่ยงสูญพันธุ์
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 แสดงว่าเป็นสัตว์ที่แบบเหลือน้อยแล้วอะ
เหลือน้อยใช่
เสือยังมีอยู่นะ
เสือยังมีอยู่เยอะอยู่สิงโต
ใช่เสือยังแบบมีหลายทวีปอยู่อะ
ใช่
สิงโตก็ยังมีอยู่บ้านเราก็มีใช่ไหม
สิงโตก็ยังเยอะอยู่
ไฮ
ใช่
สิงโต
ยีน่าหรือเปล่าคะไฮยีน่า
น้องไอริสมั่นใจหรือยังคะหรือว่าอยากเปิดอีกข้อหนึ่งถ้าเปิดอีกข้อหนึ่งจะเหลือคะแนน1คะแนนแต่ถ้าสมมุติเราตอบผิดในข้อนี้เราจะไม่ได้คะแนนเลยนะ
ไม่ได้คะแนนเลยนะ
หนูว่าเปิดอีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะ
<laughs>
โอเคได้ค่ะเรามาเปิดคำใบ้ที่5กันดีกว่าค่ะคำใบ้ที่5ของเรานะคะก็คือ
โอเคโอเค คือ วิ่งเร็วที่สุดในโลก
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 อันนี้รู้
อ่า
โอ้
แล้วนะคะ
คิดว่าเป็นอะไร
อืม
<laughs>
คิด
อืมวิ่งที่เร็วที่สุดในโลกชีต้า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 
ไม่ค่ะ ใช่ไหมคะชีต้าใช่ไหม
อ่า
ชีต้าใช่ค่ะเสือชีต้าเสือชีต้าอืมมั่นใจค่ะ
คะมั่นใจคำตอบหรือยังคะ
มั่นใจว่าเป็น
มั่นใจว่าเป็นเสือชีต้าค่ะ
โอเคค่ะงั้น
<laughs>
น้องไอริสพร้อมที่จะดูเฉลยหรือยังคะพร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะตื่นเต้นมาก
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะยืนยันคำตอบนะคะว่าคือเสือชีต้านั่นเองค่ะมา
อ่า ค่ะ
ได้เวลาเฉลย คืน
จริงจริงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เห็นหรือยังเอ่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเป็นอะไรหนึ่งสอง
อะไรอ่ะสองสามเสือชีต้าค่ะเย้
เสือชีต้า
เก่งมากๆเลยค่ะคำตอบของเรานะคะก็คือเสือชีต้านั่นเองน้องไอริสทำไปได้ทั้งหมด1คะแนนค่ะเย้
เสือชีต้า เย้
เก่งมากๆเลย เป็นไงกันบ้างคะน้องไอริสเป็นไงบ้างเล่นเกมวันนี้
สนุกไหม
สนุกไหม
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะที่ได้เล่นกับพี่ๆค่ะแล้วก็ได้รู้คำใบ้แล้วก็ได้ทายด้วยค่ะว่าคือสัตว์อะไรค่ะ
โห เก่งมากเลยได้
ได้ฝึกวิเคราะห์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากได้สนุกกับพวกเราแล้วยังน้องไอริสยังจะได้รับของที่ระลึกน่ารักน่ารักไปด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ส่งไปให้นะ
เย
เย
เย้
้
้
เตรียมรับได้ที่บ้านเลยส่วนเด็กทางบ้านที่อยากมาร่วมสนุกกับเรานะคะต้องทำไงคะพี่กัน
เพียงแค่สแกน QR code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับก็จะมีสิทธิ์ร่วมสนุกกับพวกเราแบบนี้
ใช่แล้วก็ได้รับของที่ระลึกน่ารักน่ารักเหมือนน้องไอริสด้วยค่ะวันนี้ก็
ใช่
เย
ต้องขอขอบคุณน้องไอ้ริสมากๆเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกับพวกเราขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ไว้มาเล่นกันใหม่นะบ๊ายบาย
ไว้มาเล่นกันใหม่นะบ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบา ย
ย เป็นไงบ้างคะพี่กันสนุกไหม
น้องอลิสเก่งมาก
ใช่น้องไอริสตอบเก่งมากพูดเก่งมากๆเลย
ใช่รู้แบบวิเคราะห์ดีมากตั้งแต่ข้อแรกยันข้อสุดท้ายเลยว่าแบบอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรโห
ใช่แต่ตอนนี้นะคะเกมของเราเนี่ยได้จบไปแล้ว1เกมแต่ช่วงหน้านะคะยังมีอีก1เกมรอพวกเราอยู่ค่ะแต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมกันต่อนะคะความสนุกรอเราอยู่ค่ะนั่นก็คือการ์ตูนเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วอย่ารอช้าไปดูกันเลยค่ะ